ท่านต่อมานะครับ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์ขนองส่งช่วยครับ และอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้ท่านประธานในพิธีของเราวันนี้นะครับ ท่านพัฒนาการจังหวัดอ่างทอง ท่านธินกรบุญเงินครับ รับฟังการกล่าวรายงานที่โพเดียมนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
พัฒนาการจังหวัดอ่างทองที่เคารพ กับผมนายชรอพงษ์ชุบ สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารจังหวัดอ่างทองดำเนินการขับเคลื่อน กิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริ 2. ความต่อเนื่องคือพลัง และ 6. ชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี ร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อน การปลูกผักสวนครัว กิจกรรมการขับเคลื่อนน้อมนำ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว แสดงผลความสำเร็จการสร้างวัฒนธรรมการปลูกพืชผักกรรมการปลูกผักให้กับวัดและปลูกพืชผักสวนครัว และมอบกระเช้าพืชผักสวนครัว และเมล็ดพันธุ์ผัก ตามลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ตำบลเทวราช ระดับหมู่บ้านชุมชนต้นแบบ ระดับที่ 4 ระดับตำบลต้นแบบ และธนาคารเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ธนาคารเพื่อความมั่นคงทางอาหารบ้านราชสถิตหมู่ที่ 1 ตำบลราชสถิตครับ 4 ประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย 5 ผู้แทนคณะกรรมการ 6 ผู้แทนเครือข่ายกองทุนแม่ของ 7 ผู้แทนเครือข่ายงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย และ ปราชญ์ชาวบ้านตำบลเทวราช คุณองค์อาจ สุวรรณผ่องครับ
กิจกรรมการทำงานกับทุกภาคส่วนได้แก่ วัดโรงเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกครัวเรือนเนี่ยจะต้อง ปลูกผักสวนครัวอย่างน้อยเนี่ยนะครับ10 ชนิด ความเข้มแข็งในด้านความมั่นคงทางอาหารของ อำเภอไชโยเนี่ยนะครับ
ขออีกภาพครับ
สักยานังนันติวิชโยโหติชยานเตสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัตถตังสุมังคลังสุปะปังกายกรรมังวาจังมโนกรรมังปัปปะทักขินานิกตวาทาคิเน